เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะกลับมาเจอผมเซลล์กรเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมใครกำลังตามหานะครับ Toyota Vigo หน้าแชมป์นะครับ4ประตู Prerunner นะครับเกียร์ธรรมดามีเข้ามาแล้วนะฮะเพิ่งมาแบบว่าใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมก็พาไปดูข้อมูลรถกันก่อนเลยดีกว่านะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัว Vigo Champ นะฮะ 2.5e นะฮะหรือว่าตัวรองท็อปนั่นเองนะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ VN Turbo นะฮะตัวนี้นะครับโฉมปี 13 นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 160,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลนะครับผมรถเดิมๆสภาพเดิมๆเครื่องเดิมเกียร์เดิมทั้งหมดเลยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวสีขาวเมทัลลิกนะครับตัวหน้าแชมป์นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะฮะไฟหน้านะครับ multi-reflector นะครับไฟตัดหมอกมีติดตั้งให้ครบถ้วนแล้วนะครับผมแล้วก็อย่างที่เป็นตัวหน้าแชมป์เนี่ยนะครับตัวเครื่องยนต์ VN Turbo เนี่ยเขาก็จะมีตัวของจมูกระบายอากาศนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะครับอยู่ที่ตรงด้านบนเนาะของตรงบนเครื่องเลยนะครับก็จะมีตัวจมูกตัวนี้นะครับช่วยระบายความร้อนนะครับให้กับตัวอินเตอร์คูลเลอร์เนาะหรือว่าตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะครับทีนี้นะครับในส่วนของตัวกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมอย่างที่แจ้งไปนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวโทนดำแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็นหลอด multi นะฮะจะไม่ใช่หลอดโปรเจคเตอร์นะครับเป็นหลอด multi เป็นหลอด multi แบบ reflector ปกติเลยหรือว่าหลอดไส้นั่นแหละนะครับภาษาบ้านๆเราเรียกหลอดไส้อะเนาะแล้วก็ในตัวโฉมแชมป์เนี่ยนะครับตัวซุ้มล้อนะครับก็ติดตั้งมาให้แบบนี้เลยจากโรงงานเลยนะ ไม่ได้มาติดตั้งที่หลังแต่อย่างใดนะครับตัวซุ้มล้อเนี่ยเขาติดมาให้จากโรงงานเลยนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ส่งตัวแม็กนะครับวันนี้ก็เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมยางได้เป็นของ Bridgestone นะครับตัวนี้เป็นยางปี 2019 นะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับยางปี 19นะครับส่วนขนาดหน้ากว้างเนี่ยตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 17 นะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะฮะด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับผมพร้อมใช้งานมากๆนะครับเนี่ยโครงสร้างภายในต่างๆนะครับยังดูกริบอยู่เลยนะครับเรามีการอัดฉีดให้ใหม่อันนี้คือไม่ได้ทำสีใหม่นะเราแค่อัดฉีดเนี่ยมันก็เนี่ยใสสว่างอย่างนี้เลยนะครับผมเนี่ยเราดูแลช่วงล่างให้ใหม่หมดเลยนะครับอัดฉีดนะครับกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมพร้อมใช้งานมากๆนะครับ แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วครับรถที่เป็นตัวสูงเนี่ยนะครับเขาก็ต้องมีตัวบันไดข้างมาให้อยู่แล้วนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่คือบันไดเดิมจากโรงงานเลยครับแบบนี้เลย ครับแล้วก็มีตัวโลโก้ของตัว Hilux นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ VN Turbo นะครับนี่ติดตั้งอยู่ตรงนะครับประตูหน้านะซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมแล้วนะฮะเป็นโครเมียมพร้อมกับมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยเนาะก็พร้อมใช้งานมากๆเลยนะตัวนี้นะครับ เบ้ามือจับประตูก็เป็นโครเมียมนะครับแบบนี้เลยนะฮะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนด้านหลังนี้ก็เป็นซุ้มล้อแล้วก็จะมีเว้านะฮะตรงช่องฝาน้ำมันให้ด้วยนะครับ นี่คือสเปคเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับมาอย่างนี้เลย นะครับสภาพ clean ๆเลยนะฮะแล้วก็มีด้านท้ายเนี่ยก็จะมีตัวโลโก้ของตัว Prerunner มาให้ด้วยนะครับผมเป็นตัวแชมป์เนาะก็เป็นโลโก้แบบนี้นะฮะ ตัว liner ก็ตัวนี้เป็น liner แท้แท้ของศูนย์เลยนะครับเป็น liner แท้จากศูนย์โตโยต้าโดยตรงเลยนะครับผมจะมีความหนานะครับแล้วก็ทนแดดทนฝนได้เป็นอย่างดีนะครับมีความเหนียวนะครับใช้งานได้อย่างครอบคลุมเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวพังเลยนะ liner ตัวนี้ใช้ยาวๆไปเลยนะฮะ ส่วนด้านท้ายนะครับนี่ตัวบันไดหรือว่าตัวกันชนท้ายเนาะนี่ติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงานเลยนะครับเดิมๆทั้งหมดเลยนะจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตัวไฟท้ายนะครับรุ่นนี้ยังเป็นไฟหลอดอยู่นะครับผมยังเป็นไฟหลอดไส้อยู่เลยไม่จะเป็นตัวไฟกลางคืนนะครับไฟเลี้ยวไฟถอยก็จะเป็นไฟหลอดหมดเลยนะครับส่วนตัวนี้นะฮะโลโก้โตโยต้านะครับติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่งตัวไฟเบรกดวง3นะครับจะอยู่ที่ตรงกระบะท้ายนะครับจะไม่ได้อยู่ที่ตรงภายในรถแล้วเนาะรุ่นนี้จะอยู่ที่ตรงกระบะท้ายนะครับ เกรดรุ่นนะฮะนี่อยู่ฝั่งนี้เลยนะฮะตัว E นะครับหรือว่าตัวรองท็อปนั่นเองนะครับแล้วก็ท้ายสุดก็จะเป็นโลโก้ของตัว Vigo Champ นะฮะนี่เลยครับติดตั้งอยู่ด้านล่างของตัวกระบะท้ายนะครับผมตัว4ประตูก็ใช้งานได้ครอบคลุมเลยนะครับก็ห้องโดยสารกว้างแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยตัวด้านหลังอีกเพิ่มมาอีกนะครับผมก็ต้องบอกว่าครอบคลุมทีเดียวนะฮะพ่อค้าแม่ขายออกไปเนี่ยโหสบายๆครับคันนี้ผ่อนอยู่เพียงแค่8-9 พันเองนะ8-9 พันไม่เกินนี้หรอกนะครับผมประมาณนี้จริงๆไม่ได้โกหกนะครับดาว 0% นะผ่อน84งวดนะครับไม่เกิน 9,000 ผมการันตีให้เลยคันนี้นะครับผมการันตี 100% แน่นอนนะครับไม่เกิน 9,000 บาทนะครับดาว 0% นะแล้วก็ภายในเนี่ยแบบนี้เลยโทนสีเบจทั้งหมดนะครับเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานนะครับอันนี้พาดูข้างหลังก่อนดีกว่านะครับพอดูหน้านี่ แผงประตูก็เป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับสียังเรียบเนียนหมดเลยนะครับอันนี้คือไม่ได้ทำใหม่นะคือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมไม่ได้มาแกะอะไรทำใหม่หมดเลยนะฮะคือโครงสร้างเราเน้นเดิมๆนะครับผมแบบนี้เลยนะครับลำโพงมีให้ครบถ้วนนะครับเบาะตัวนี้ก็คือเบาะเดิมๆจากโรงงานนะครับเป็นเบาะผ้านะครับจะเป็นลายตะข่ายแบบนี้เลยนะครับผมเบาะเดิมๆไม่มีรอยช้ำนะครับไม่มีรอยขาดหรือว่ารอยย่นอะไรต่างๆนะครับตอนนี้พร้อมใช้งานมากๆนะครับโทนเบจหลังคาก็เป็นโทนสีเบจเหมือนกันนะครับส่วนด้านหน้านะครับนี่มาดูแผงประตูกันด้วยนะครับ กระจกออโต้ฝั่งคนขับนะที่เหลือเป็น standard ปกติแก๊กเดียวนะฮะส่วนกระจกมองข้างนี่ปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้าอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับผม ส่วนตัวเบาะเนี่ยรุ่นนี้ไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะเป็นเบาะปรับปกตินะครับส่วนภายในนะครับขึ้นมานะครับ นี่ครับรุ่นรองท็อปเนี่ยนะครับเขายังไม่มีตัว multifunction มาให้นะยังจะเป็นตัวพวงมาลัยปกติมาให้อยู่นะครับส่วนหน้าปัดเรือนไมล์ลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมจอแสดงผลให้เป็นแบบอนาล็อกเนาะตรงด้านล่างแบบนี้นะครับ คันนี้เลขไมล์เนี่ยเพียงแค่160,000นะไม่เยอะนะครับรถปี13 160,000ถือว่าน้อยมากนะครับ แผงคอนโซลนะครับผมตรงกลางนะครับนี่ตัวนี้จะมีวิทยุมาให้นะครับนี่ก็คือเป็นของเดิมนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยรุ่นนี้คนก็นิยมไปเปลี่ยนเป็นหน้าจอกันหมดแล้วเนาะแต่ว่าลูกค้าท่านใดที่ไม่ซีเรียสก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับเป็นของแท้จากศูนย์เลยนะครับหรือว่าบางคนอยากได้หน้าจอ Android หรือว่าจะใส่อะไรเพิ่มเติมก็ถอดใส่เลยเพราะบล็อกมันก็มีให้อยู่แล้วนะฮะส่วนตัวแอร์นะครับรุ่นนี้เป็นแอร์บิดธรรมดานะครับไม่ใช่ออโต้นะครับแล้วก็ส่วนตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา5 speed นะครับผมเกียร์ธรรมดา5 speed นะครับเกียร์ถอยอยู่ตำแหน่งขวาล่างแบบนี้เลยนะครับผม ที่เหลือก็จะเป็นช่องเก็บของต่างๆนะครับนี่เลยช่องใส่ของใส่ตังใส่อะไรได้หมดเลยนะครับแล้วก็เนี่ยครับเห็นไหมคอนโซลต่างๆยังดูกริบอยู่เลยนะครับ คันนี้เนี่ยได้มาสวยมากๆนะครับเราแค่มาเก็บงานแบบแค่ทำความสะอาดแค่นั้นเองนะครับได้อย่างนี้เลยนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้มันเป็นรถหน่วยงานเก่านะครับเขาปลดระวางมาครับดูแลดีมากๆนะครับแล้วก็มีการมาใช้ในผ่านศูนย์บริการตลอดนะครับไม่ได้มาซ่อมเองซ่อมอู่นะครับเช็คศูนย์บริการได้ทั่วประเทศเลยนะครับรถออกจากทางเพชรยนต์นะครับตรวจสอบได้ทุกคันนะครับตรวจสอบได้ทุกคันว่าสวยเดิมจริงๆนะครับผมเนี่ยภายในก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนในห้องเครื่องเนี่ยแล้วก็ body ต่างๆของตัวห้องเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันต่อเลยครับผม ในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ D4D นะครับ VN Turbo นะครับหรือว่าตัวระบบ 2,500 cc แบบว่าเทอร์โบใบพัดนั่นเองนะครับซึ่งในเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะไม่ได้มีเทอร์โบเป็นลูกๆออกมานะก็คือมันเป็นระบบแบบแปรผันภายในตัวเครื่องเลยนะครับผมเรื่องของกำลังเนี่ยนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยครับใช้งานได้ครอบคลุมนะครับคนที่เคยใช้วีโก้จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวนี้ตอบสนองดีแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ประหยัดเลยทีเดียวนะครับตัวเครื่อง 2005 คันนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยไม่มีรอยรั่วซึมของน้ำมันอะไรต่างๆเลยนะครับเครื่องยนต์กิ๊บๆเลยนะครับไม่มีรอยรั่วซึมนะครับไม่เคยดัดแปลงอะไรมาก่อนเลยนะครับเครื่องยนต์เดิมๆเกียร์เดิมๆนะครับผมABS ก็มีมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับอยู่ตรงนี้เลยด้านซ้ายนะฮะแล้วก็ส่งตัวโครงสร้างนะครับคันนี้พาดูตัวฝากระโปรงนิดนึงนะฮะฝากระโปรงดูนิดนึงเห็นไหมฮะตรงน็อตเนี่ยเหมือนจะมีรอยไขนะครับคันนี้เนี่ยไม่ได้มีการชนหน้านะเพราะสังเกตเนี่ยคานเนี่ยยังเป็นคานเดิมทั้งหมดนะครับคานเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ serial number อยู่ครบนะครับเนี่ยคานล่างพาดูด้วยนะครับเดิมหมดเลยนะครับไม่เคยมีชนมานะครับการตี 100% นะครับถ้าเกิดชนรถมาคืนเลยนะครับแต่ว่าทำไมมีรอยไขล่ะตรงฝากระโปรงคันนี้มีการถอดฝากระโปรงไปเก็บสีนะครับผมถอดทำสีเฉยๆนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนฝากระโปรงมานะครับเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลยของ Toyota โดยตรงเลยนะครับผมเป็นฝากระโปรงเดิมๆสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะครับผมแค่ถอดทำสีครับการตีได้เลยว่าคันนี้น่าจะมีรอยถลอกอะไรต่างๆนะครับอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเนี่ยถอดทำสีให้ใหม่นะครับผมจากศูนย์นะอันนี้คือเคลมศูนย์นะครับเช็คได้เลยนะครับคันนี้ถอดทำสีที่ศูนย์บริการโตโยต้านะครับผมแค่เคลมสีด้านตรงฝากระโปรงเฉยๆไม่ได้มีการชนหรือว่ามีการถอดไปเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าคานต่างๆยังคงเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ครับแก้มซ้ายนะครับเห็นไหมฮะแก้มซ้ายคงเดิมทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ไม่ใช่รอยทำสีนะน็อตเห็นไหมครับไม่เคยถูกแกะเลยนะครับไม่มีรอยไขเลยนะครับน็อตแก้มเนี่ยน็อตแก้มเดิมๆหมดเลยนะครับน็อตแก้มเดิมๆคานหน้า serial number อยู่ครบหมดเลยนะครับรอยอาร์คน็อตไม่มีรอยแกะเลยนะครับน็อตไม่มีรอยไขเลยสักกระจุดเดียวนะครับออกจากโรงงานยังไงเนี่ยนะครับมันอยู่อย่างนั้นเลยนะเมื่อ9ปีที่แล้วมันออกจากศูนย์ยังไงเนี่ยมันอยู่อย่างนั้นเลยไม่เคยมีใครยุ่งกับมันนะครับนอกจากฝากระโปรงเนี่ยที่ถอดเก็บสีแค่นั้นเอง ที่เหลือคงเดิมทั้งหมดนะครับผมบอกเลยว่า ใครได้คันนี้ไปนะผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆครับคุ้มจัดๆเลยนะครับคันนี้สวยจริงๆนะครับนี่แล้วก็ดูเพจนะครับเนี่ยครับรถคันนี้ผลิตเมื่อเดือน มิถุนาคมนะเอาจุดนี้ฮะ <laughs> มิถุนายนนะฮะปี13นะครับเป็นผลิตเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2013 นะครับเพจอยู่ครบหมดเลยนะครับนี่ก็เพจเดิมๆนะไม่ได้มีการแกะเพจออกนะเนี่ยรอยไม่มีรอยแกะรอยเลยนะครับผมคงเดิมทั้งหมดนะครับผมสติ๊กเกอร์มก.อยู่ครบหมดเลย นะครับโครงสร้างคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยยิ่งกว่าสวยอีกนะครับผมถอดเก็บสีฝากระโปรงไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะครับผมดีด้วยซ้ำนะครับก็ได้แบบว่าใหม่ๆไม่ต้องมีรอยบุบรอยย่นหรือว่ารอยสีถลอกอะไรนะครับถอดเก็บให้หมดแล้วนะครับผมที่เหลือก็คงเดิมทั้งหมดนะครับเพราะว่าเรื่องของคานหรือว่าโครงสร้างต่างๆเนี่ยค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับเราจะไม่ยุ่งเลยนะครับหรือว่ารถที่เคยนะครับมีชนหน้าเปลี่ยนคานอะไรต่างๆมาเนี่ยนะครับเราไม่เอาเข้ามาขายเลยนะครับมันก็จะเสียชื่อเราเปล่าๆนะครับผมเราจะเน้นคงเดิมทั้งหมดนะครับผมให้ลูกค้าออกไปเนี่ยอย่างสบายใจนะครับเพราะว่ารถเราทุกคันเนี่ยตรวจสอบได้เลยครับเอาเข้าศูนย์บริการไปเลยไปตรวจสอบเลยครับว่าเดิมจริงไหมไม่เดิมเอารถมาคืนเลยนะครับผมเอาหลักฐานเอารถมาคืนเลยจริงๆนะครับเราการันตีให้ขนาดนั้นเลยนะครับส่วนเรื่องป้ายทะเบียนนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่คันนี้ยังเป็นป้ายของจังหวัดพิษณุโลกอยู่นะครับลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนป้ายให้เป็นกรุงเทพให้ใหม่นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเปลี่ยนให้ฟรีนะฮะไม่ได้เก็บตังค์ลูกค้านะครับผมทางเราดูแลให้หมดเลยนะครับผมนะครับหากใครสนใจคันนี้นะครับจะมีราคาตั้งขายอยู่ที่ 429,000 บาทนะครับเดี๋ยวพาดูเพจอีกทีนึงนะฮะ นี่ครับ 429,000 บาทนะครับดาวเริ่มต้นที่ 0% นะครับผ่อนอยู่เพียงแค่ 8,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะครับผมดาว 0% ผ่อน 8,000 ปลายๆนะครับแต่ว่าบางคนอยากผ่อนถูกก็สามารถที่จะวางเงินดาวเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมคันนี้มีคันเดียวนะ4ประตูที่เป็นวีโก้เนี่ยผมมีแค่คันเดียวจริงๆเพราะว่าที่เหลือจะเป็นตัวแคปหมดเลยนะครับมีเข้ามาแล้วคันหนึ่งนะครับผมคันนี้ออกได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะครับข้าราชการนะครับธุรกิจส่วนตัวค้าขายออนไลน์หรือว่าเกษตรกรก็ออกได้นะครับเพียงแค่มีใบเขียวนะครับเกษตรกรก็คือใบประจำตัวเกษตรกรนั่นเองนะครับผมเอามายื่นออกได้เลยนะครับผมออกได้ทุกอาชีพนะครับฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพนะครับผมแถมโปรตอนนี้มีโปรขับฟรี 90 วันด้วยนะฮะออกรถตอนนี้ไปผ่อนอีกทีกุมภาเลยครับผมไม่ต้องรีบผ่อนนะครับใช้ไปก่อนอีก 3 เดือนนะครับผมสนใจคันนี้ก็ติดต่อเซลล์กรนะฮะที่เบอร์โทร 0838246569 นะครับที่แปะไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับผมแล้วบอกว่ามาจากช่องเซลล์กรนะครับผมฟรีน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะครับแถมฟรีอีกต่างหากนะครับกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับยังไม่พอครับผมติดฟิล์มให้ฟรีอีกด้วยรอบคันเลยนะครับผมบอกว่ามาจากช่องเซลล์กรนะครับผมจัดการให้ดูแลฟรีทั้งหมดนะครับผมหากสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปนะฮะต้องฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซลล์กรด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนผมเวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากได้รูปรถเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาเลยนะครับผมวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะฮะกับ Toyota Vigo Champ นะครับ4ประตู Prerunner ตัวนี้นะครับผมแล้วโอกาสหน้าผมจะกลับมารุ่นใหม่รุ่นต่อไปนะครับเป็นรุ่นอะไรก็ติดตามไว้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาลูกค้าไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม